อาร์เน่อ สล็อตออกมากระตุ้นลูกทีมให้ปิดจ็อบคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ อาร์เน่อ สล็อตผู้จัดการทีมของ liverpool คาดหวังว่าจะนำพาลูกทีมปิดจ็อบในเกมรับมือกับสเปอร์ในสุดสัปดาห์นี้ เพื่อบรรดาสาวกแฟนบอลเดอะค็อปจะได้ฉลองแชมป์อย่างเต็มที่ หลังจากที่แฟนบอลอัดอั้นมาตั้งแต่ตอนคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วงโควิด liverpool ต้องการแค่หนึ่งคะแนนในการรับมือกับไก่เดือยทอง ก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาจะสามารถคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ มาครอบครองได้สำเร็จ มันจะเป็นการฉลองแชมป์ต่อหน้าเหล่าเดอะค็อปในแอนฟิลด์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนเมษายนปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ซึ่งตอนนั้น liverpool เอาชนะควีนพาร์คเรนเจอร์และคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งหรือปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นพรีเมียร์ลีก นอกจากนี้มันจะเป็นการฉลองแชมป์อย่างเต็มที่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ liverpool ของพวกเราคว้าแชมป์ลีก เมื่อฤดูกาลปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ แต่ไม่มีการฉลองเพราะมาตรการล็อกดาวน์โควิด สิบเก้า อาร์เน่อ สล็อตนะครับ ผู้จัดการทีม liverpool ออกมายอมรับว่าช่วงเวลานี้มันน่าตื่นเต้น และนักเตะทุกคนพร้อมเต็มที่ เพื่อความสำเร็จนี้ มันเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าเรารู้ว่าการคว้าแชมป์ลีก ครั้งล่าสุดของสโมสรเป็นช่วงโควิด แน่นอนว่าทุกคนตั้งตารอคอยวันอาทิตย์ แต่เรายังมีงานที่ต้องทำให้สำเร็จ นั่นก็คือเก็บให้ได้อีกหนึ่งคะแนน นั่นเป็นสิ่งที่เรารู้ และหวังว่าแฟนบอลของพวกเราก็จะรู้เช่นกัน พวกเขาให้การสนับสนุนพวกเรามาตลอดทั้งฤดูกาล และเรารู้ว่าเราต้องการอีกหนึ่งคะแนน และเกมนี้มันจะเป็นเกมที่ดีที่สุด พวกเราตั้งตารอคอย